อันนี้ยำใหญ่ค่ะ อันนี้คือไก่แล้วก็เป็ด อันนี้คือหมู แตงกวาค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอมผักกาดหอม ยำผักค่ะ เขาเรียกว่ายั่ำใหญ่ วันนี้เป็นวันตรุษจีนก็เลยจะยั่ำใหญ่กินเลย เนี่ยค่ะ ฝานบางๆอย่างนี้เอาแต่เปลือก เอาแต่เนื้อมันไม่เอาไส้ ปรุงน้ำยำค่ะ ใส่น้ำตาล ชูรส อย่าตกใจนะคะ ใส่น้ำปลา ตกใจไม่ได้ เพราะว่ายั่ำเยอะ บ้านนี้ชอบกินเปรี้ยว ชอบเปรี้ยวกันทุกคน ใส่พริกตำค่ะ ชิมรสพอดีแล้ว แล้วก็ใส่พริก เสร็จแล้วค่ะ น้ำปรุง ปรุงแล้ว อันนี้ใส่พริกตำ แล้วก็สิใส่พริกซอยนำค่ะ หมูเป็ดไก่ ยั่ำใหญ่ตรุษจีน ยั่ำใหญ่ใหญ่จริงๆค่ะวันนี้ หอมค่ะ หอมเป็ด หอมไก่ ไก่นี่เอาไปต้มก่อนนะคะ เป็ดก็เอาไปต้ม หมูก็เอาไปต้ม แล้วก็มาฉีกเอาเนื้อมัน แล้วก็เอามายำ ยำใหญ่ใส่ผักเยอะๆ ใส่แตงกวา ฝานบางๆ ต้นหอมขึ้นช่าย ขาดไม่ได้ แล้วก็ผักกาดหอมค่ะ เป็นยำผักนี่แหละ เรียกยำใหญ่ ยำใหญ่คือหลังตรุษจีนเขาจะยำ เพราะอะไร เพราะว่าคนกินเป็ดกินไก่ แล้วก็จะเบื่อ แล้วก็เอาเนี่ยมายำ เพื่อไม่ให้มันเลี่ยน เป็นการยำใหญ่ปิดท้ายตรุษจีน เนี่ยค่ะ น่ากินมาก เพราะว่ารสชาตินี้เราปรุงเสร็จแล้วเรียบร้อย ปรุงแล้วเราก็จะเอามาคลุกเคล้า เสร็จแล้วค่ะ ยำใหญ่ตรุษจีน เขาเรียกว่ายำใหญ่ คือมีเป็ดมีไก่มีหมูเอามาฉีกแล้วก็มายำ ปรุงน้ำยำตำพริกสดค่ะ จะใส่พริกขี้หนูสวนก็ได้จะหอมอร่อยดีค่ะ ใส่ผักกาดหอม ก็อย่างที่ยำให้ดูเลยค่ะ จบคลิปแค่นี้ละค่ะ ใครอยากกินเอาไปทำกินจริงๆไก่เราไปซื้อในตลาดก็ได้ค่ะ ไก่ที่สุกแล้ว อย่างไก่ต้มที่เขาทำข้าวมันไก่ก็ได้ อย่างเป็ดย่างหรือว่าเป็ดพะโล้อย่างนี้เราเอามาฉีก แล้วก็หมูเราก็เอามาต้มสักชิ้นหนึ่งแล้วก็เอามาฉีกฉีกฉีกยำ เรียกว่ายำใหญ่หลังตรุษจีนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ